Joining me here after the third round of the C P K C Women's Open. Um, you had a great round today. Obviously, you've been playing some good golf all week, but today was when you really went low. Can you just talk a little bit about that?
วันนี้เล่นได้ค่อนข้างดีค่ะ ต้องบอกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เยอะ แล้วก็ make birdie ได้ค่อนข้างเยอะ ต้องบอกว่าเยอะ แล้วก็ par save ด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าทำทำรวมๆทุกอย่างที่วางแผนมาก็ทำได้ดีค่ะ
As you're heading into the final round tomorrow, is there anything that you're wanting to adjust, or there is there anything that you want to keep the same?
เอ่อต้องบอกว่าพยายามเล่นเกมเดิมที่วางแผนไว้ไม่ว่าก็โอเคแล้ว พยายามตีให้อยู่แฟร์เวย์เยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าอดทนเล่นค่ะ เพราะว่ากรีนที่นี่ค่อนข้าง tricky แล้วก็เอ่อเป็นสนามที่ปักธงยากอยู่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าก็ถ้าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พัตต์เยอะๆ แล้วก็เอ่อพยายามอดทนเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะโอเคค่ะ
Uh, there's been a, a ton of crowds out here, a lot of big golf fans in Canada. Can you just speak a bit about your experience at the tournament this year and years past?
ก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมาที่แคนาดา เพราะรู้สึกว่าแฟนกอล์ฟที่นี่น่ารักมาก ก็รู้สึก welcoming แล้วก็มีเพื่อนที่เคยเจอตั้งแต่แบบ rookie อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มาดูด้วย แล้วก็เหมือนเราได้เจอเอ่อบอกว่าคนรู้จักก็รู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ ทุกครั้งที่ได้กลับมา ก็เป็นอะไรที่ที่ดีค่ะ
There's a huge Thai contingent on the L P G A, and there are a lot of really great Thai golfers up and coming as well. Can you just speak a bit about why you think that Thailand has kind of been breaking out on the L P G A Tour?
ต้องบอกว่าต้องเราคนไทยเริ่ม next generation ที่มาหรือ new generation ที่เข้ามาเมย์รู้สึกว่าเอ่อมีมีโอกาสพร้อมเยอะค่ะ แล้วก็มีเทคนิคสวิงดี มีโค้ชที่ดี แล้วก็มี system ที่ดีมันรู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีสำหรับเกมกอล์ฟในไทยแลนด์ด้วย แล้วก็พอได้มาใน แอล พี จี เอ ก็รู้สึกว่าเรามีคนไทยเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แล้วก็ต้องบอกว่าฝีมือดีกันเยอะเยอะเยอะเลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกอล์ฟเกมในไทยค่ะด้วย
Perfect. Thank you.